คุณสมบัติของอาชีพลูกเรือแห่งสายการบินตะวันออกกลางมีอะไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบารอกาตุฮ์ สวัสดีค่ะทุกๆคนพี่ปายเองนะคะ ทุกคนเป็นไงบ้างคะสบายดีไหม ส่วนพี่ปายก็สบายดีตามอัตภาพนะคะ ก่อนอื่นนะคะ พี่ปายขอแนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อปายค่ะ พี่ปายเป็นอดีตแอร์โฮสเตสหรือพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินของสายการบินตะวันออกกลางนะคะ คือพี่ปายได้ทำงานของสายการบินตะวันออกกลาง 2 สายการบินค่ะ สายการบินแรกคือสายการบิน Gulf Air แล้วก็สายการบินที่ 2 เป็นสายการบิน ETIHAD AIRWAYS นะคะ ระยะเวลาการบินของพี่ปายนี้พี่ปายมีประสบการณ์การบินประมาณ 15 ปีค่ะ ซึ่งพี่ปายได้นำความรู้ตรงส่วนนี้นะคะ มาเผยแพร่แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์ให้กับทุกๆคนได้รับชมและก็รับฟังกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เกิดถ้าทุกคนยังไม่กดติดตามพี่ปายนะคะ พี่ปายก็ขอคนละติดตามค่ะ ขอคนละ 1 ติดตาม 1 ไลค์ 1 Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจพี่ปายทำคลิปในการอีกต่อไป และอีกอย่างหนึ่ง เกิดถ้าคนไหนที่ยังไม่ได้ กดสั่นกระดิ่งนะคะ ก็ต้องกดสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ วันนี้นะคะทุกคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะทำไมพี่ปายถึงแต่งตัวแบบสวยปากสีม่วงเชียว วันนี้พี่ปายมีหัวข้อเรื่องดีๆ มาฝากให้กับทุกคนได้รับฟังนะคะ ปีนี้เป็นปีที่โควิดมันระบาดอย่างต่อเนื่อง แล้วก็สายการบินหลายๆสายเขายังไม่เปิดรับ สมัครลูกเรือนะคะ ก็แต่ว่าพี่ปายก็จะนำเรื่องเกี่ยวกับคุณสมบัติการสมัครของสายการบินเอทิฮัดเนี่ยหรือสายการบินตะวันออกกลางมาให้ทุกคนได้รับฟังนะคะว่าคุณสมบัติของลูกเรือของสายการบินเอทิฮัดนี้เอทิฮัดเนี่ยเขา ต้องการบุคลากรแบบไหนที่จะเข้าไปร่วมงานและก็ทำงานกับบริษัทค่ะ เดี๋ยวเรามารับฟังกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะพี่ปายอยากจะเกริ่นให้ทุกคนได้รับฟังว่า สายการบินเอทิฮัดเป็นสายการบิน 1 ใน 3 ยักษ์ใหญ่ของสายการบินตะวันออกกลางนะคะ ซึ่งจะมี Etihad Emirates แล้วก็ Qatar Airways ค่ะ ซึ่งสายการบินเอทิฮัดก็เป็นหนึ่งในสายการบินที่น้องๆคนไทยและคนชาติอื่นเนี่ยก็มีความสนใจที่อยากจะเข้าสมัคร เป็นพนักงานต้อนรับบนเครื่องบิน หรือว่าเป็นสจ๊วตหรือแอร์โฮสเตสนะคะ แต่ว่าในช่องของคนไทยเนี่ยมีคนที่ให้ข้อมูลน้อยมากๆ ซึ่งวันนี้พี่ปายก็จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับคุณสมบัตินะคะว่าเอทิฮัดเนี่ยเขากำลังมองหาบุคคลประเภทไหนที่เขาต้องการบุคคลประเภทนี้ไปร่วมทำงานกับสายการบินค่ะ อันดับแรกนะคะ 1 คุณต้องถามตัวเองก่อนว่าคุณชอบสายงานบริการหรือเปล่า คุณมีใจที่อยากจะทำหรือว่า คุณอยากจะทำเพราะว่าคนอื่นอยากให้คุณทำ อันนี้เราต้องถามใจตัวเองก่อนนะคะว่าเราชอบในสิ่งที่เราอยากจะเป็นหรือเปล่า เกิดถ้าคุณคิดว่าใช่ เดี๋ยวพี่ปายจะมาบอกให้ทุกคนนะคะว่าคุณสมบัติมันมีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยนะคะก็ เป็นเรื่องอายุ อายุเนี่ยก็ 21 ปีขึ้นไปนะคะ อันดับที่ 2 ก็คือเอื้อมแตะ 212 เซนติเมตรนะคะ โดยเขาไม่ require ส่วนสูงค่ะ อันดับที่ 3 สายการบินเอทิฮัดเนี่ยเขาไม่ต้องการผล TOEIC แต่ว่าคนที่ไปสมัครเนี่ยคุณต้องใช้ภาษาอังกฤษให้คล่องนะคะ คือการใช้ให้คล่องหมายความว่าคุณต้องเก่งทั้งการ communication คือการพูดการฟังการเขียนแล้วก็การสนทนาค่ะ เดี๋ยว 3 อันนี้เดี๋ยวพี่ปายจะมาแยกคอนเทนต์ให้กับทุกคนได้ฟังอีกคอนเทนต์นะคะ เพราะว่าถ้าพูดแล้วเดี๋ยวคลิปมันจะยาว ข้อต่อไปนะคะก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องรอยสักค่ะ สายการบินเอทิฮัดเนี่ยคืออนุญาตให้ทุกคนมีรอยสักได้นะคะ แต่ว่าต้องเป็นรอยสักในร่มผ้าเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวพี่ปายก็จะมาพูดแยกหัวข้อให้ทุกคนได้รับฟังกันนะคะ ว่าการที่มีรอยสักนั้นเนี่ย มันจะต้องมีเฉพาะเจาะจงอะไรยังไงบ้าง เดี๋ยวทุกคนจะได้รับทราบในโอกาสต่อไปนะคะ หัวข้อต่อไปนะคะก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องการปรับเปลี่ยนตัวเองให้เข้ากับตารางงานนั่นเองค่ะ ก็หมายความว่าอาชีพของเราเนี่ยเป็นอาชีพที่ไม่เหมือนกับคนที่ทำงานในออฟฟิศนะคะ ก็คือเราต้องทำงานเช้าเที่ยงเย็นกลางคืน หรือว่าหลังเที่ยงคืนเนี่ยคือเราไม่ทราบเวลาที่แน่นอนนะคะว่า ตารางบินของเราเนี่ยจะเป็นเวลาตอนไหนบ้างก็คือนะคะทุกคนจะต้องเตรียมพร้อมแล้วก็เตรียมใจเลยนะคะ บางที flight ออกตอนประมาณตีหนึ่งตีสองแบบนี้คุณต้องไปบิน บางที flight ออกตอนตีสี่หรือตีห้าตอนเช้าตรู่อันนี้ทุกคนก็จะต้องรับจุดตรงนี้ให้ได้นะคะ เพราะว่า ตารางบินตารางการทำงาน แล้วก็วันหยุดเนี่ยจะไม่เหมือนกับคนที่ทำงานในออฟฟิศค่ะ อาชีพลูกเรือนะคะ ก็เป็นอาชีพหนึ่งที่มีความกดดันหลาย ๆ อย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นกดดันทั้งเรื่องการทำงานหรือว่าสภาพแวดล้อมนะคะ ซึ่งตรงส่วนนี้นะคะคือลูกเรือเนี่ยจะต้องรับความกดดันตรงนั้นให้ได้นะคะ เพราะว่าการทำงานแบบนี้คือคุณจะต้องแบบมีความอดทนสูง สมมติถ้าคุณเจอผู้โดยสารแล้วเนี่ยคือคุณไม่สามารถที่จะระเบิดอารมณ์กับผู้โดยสารได้นะคะ ก็คือคุณจะต้อง train ตัวเอง คุณจะต้องฝึกตัวเองนะคะ ปรับสภาพตัวเองให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่เป็นอยู่ค่ะ อาชีพนี้นะคะก็เหมาะกับบุคคลที่รักการท่องเที่ยวแล้วก็การผจญภัยค่ะ สมมติถ้าคุณมีคุณสมบัติตรงข้อนี้นะคะ คุณก็สามารถสมัครได้นะคะ คุณสมบัติถัดไปนะคะ คือคุณจะต้องรับการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ปรับเปลี่ยนตัวเองได้ตามทุกสถานการณ์นะคะ ในที่นี้หมายความว่าเมื่อคุณได้งานแล้วเนี่ยคุณจะต้องย้ายไปอยู่ base ที่อาบูดาบีนะคะ เพราะว่าการที่เราย้ายไปอยู่ที่อยู่ใหม่เนี่ยคือเราจะต้องปรับเปลี่ยนชีวิตหมดเลยนะคะ ไม่ว่าเพราะว่าเราอยู่ที่นู่นเนี่ยเราก็ต้องอยู่กับคนต่างชาตินะคะ บางทีเราก็ไม่ได้อยู่กับคนที่เป็นคนไทยด้วยกันเองนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเมื่อเราไปทำงานเนี่ยเราก็เจอลูกค้าหลากหลายเชื้อชาติ ไม่ว่าจะเป็นชาติอะไรก็ตามแต่ แล้วก็แต่ละคนแต่ละเชื้อชาติเนี่ย การพูดการจาหรือว่าบุคลิกภาพนี่ก็ไม่เหมือนกัน ตรงนี้คุณต้องรับสภาพให้ได้นะคะ เกิดถ้าคุณรับไม่ได้ สมมุติถ้าคุณแบบ เป็นโรค homesick อะไรแบบนี้คุณก็ไม่สามารถไปทำงานที่นู่นได้นะคะ เพราะว่าเกิดถ้าเป็น homesick แล้วอยากอยู่เมืองไทย ก็คุณก็ไม่สามารถทำงานส่วนนี้ได้ อีกเรื่องนะคะเกี่ยวเรื่องการแก้ไข เฉพาะหน้าค่ะ ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นก็ตามแต่ในเครื่องเนี่ยคือถ้าคุณทำงานเป็นทีมเนี่ยคุณจะต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันในการแก้ปัญหาต่างๆค่ะ อย่างเช่น สมมุติถ้าเครื่อง delay เนี่ยคุณก็ต้องคิดละว่าเฮ้ยถ้าเครื่อง delay แล้วผู้โดยสารก็จะมีอากับกิริยายังไง คุณต้องพูดแก้ตัวยังไงให้กับผู้โดยสารได้เข้าใจว่าสาเหตุเกิดจากเครื่อง delay มันเกิดจากอะไรบ้าง ก็คือคุณจะต้องมีความเป็นภาวะผู้นำด้วยนะคะ ในกรณีนี้ค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะคือเราจะต้องสอบถามตัวเองค่ะว่าเราชอบอาชีพนี้ไหม เราสามารถบริการและก็สามารถทำให้ผู้โดยสารเนี่ยประทับใจ กับการบริการของเราหรือเปล่า เกิดถ้าเราไม่มีข้อนี้นะคะ งานนี้ก็ไม่เหมาะกับคุณค่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะ เรื่องบุคลิกภาพนะคะก็คือถ้าเราได้เข้าไปทำงานแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นองค์กรไหนก็ตามแต่เรื่องบุคลิกภาพ เรื่องการวางตัวในสังคมเนี่ยเป็นเรื่อง หนึ่งเลยนะคะ ที่พนักงานบุคคลคนนั้นเนี่ยจะต้อง แบบวางตัวที่ดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพูดการจาการแสดงมารยาทกริยาออกมานะคะ ก็คือเราจะต้องเป็นตัวแทนบริษัทนะคะ ก็คือ หรือเขาเรียกว่าเราต้องเป็นหน้าเป็นตาให้กับทางบริษัทค่ะ ส่วนข้อสุดท้ายเนี่ยพี่ปายคิดว่านะคะ ทุกสายการบินเนี่ยจะต้อง concern ถึงเรื่อง safety ค่ะ ก็เหมือนสมมุติถ้าเราได้โดนคัดเลือกไปแล้วใช่ไหมคะก็คือเราจะต้อง สามารถปฏิบัติตามกฎระเบียบต่างๆของบริษัทเรื่องความปลอดภัยบนเครื่องบินให้กับผู้โดยสารแล้วก็ตัวเราเองด้วยนะคะ ซึ่งหัวข้อสุดท้ายเนี่ยก็คือเป็นหัวใจหลักๆของสายการบินทุกสายการบินเลยค่ะ ก็คือเรื่อง safety นั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับคุณสมบัติของการสมัคร อาชีพแอร์โฮสเตสนะคะของปี 2021 ค่ะ ถึงแม้ว่าปีนี้เขาจะปิดรับสมัครเพราะว่าโควิด แต่ว่าคุณสมบัติเหล่านี้ก็ยังมีอยู่นะคะ เดี๋ยวเกิดถ้าปีถัดไปเนี่ยเดี๋ยวพี่ปายก็จะมาอัปเดตนะคะ ให้ฟังว่าแต่ละปีเนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนคุณสมบัติบ้างหรือเปล่าค่ะ ส่วนมันจะมีอีกประมาณ 6-7 หัวข้อนะคะ ซึ่งพี่ปายไม่ได้พูดออกมาก็คือ มันเป็นหัวข้อมันเป็นคุณสมบัติที่นอกเหนือจากคุณสมบัติหลักค่ะ เดี๋ยวเรามาเล่าให้ฟังนะคะว่าในแต่ละหัวข้อมันมีอะไรบ้างค่ะ อันดับแรกนะคะก็จะเป็นเรื่องอายุค่ะ กฎเกณฑ์การสมัครของสายการบินเนี่ยก็คือคุณต้องมีอายุ 21 ปีขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวเรื่องนี้พี่ปายก็จะมาพูดแยกหัวข้อให้กับทุกคนได้รับฟังนะคะ ส่วนข้อ 2 ก็คือคุณจะต้องว่ายน้ำเป็นค่ะ การว่ายน้ำนี่คือสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะว่าเกิดถ้าเครื่องบินเนี่ย land ในน้ำนะคะ หรือ land ในทะเลเนี่ยคุณจะต้องสามารถว่ายน้ำใน Open Sea ก็คือคุณต้องสามารถว่ายน้ำในทะเลได้ โดยไม่ใช้อุปกรณ์ชูชีพนะคะ เกิดถ้าในกรณีฉุกเฉิน ส่วนข้อ 3 คือคุณจะต้องไม่มีประวัติอาชญากรรมค่ะ หัวข้อต่อไปก็จะเป็นเรื่องการเสิร์ฟแอลกอฮอล์ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลูกเรือชนชาติไหนก็ตามแต่ศาสนาไหนก็ตามแต่ คุณจะต้องเสิร์ฟแอลกอฮอล์ให้กับผู้โดยสารด้วยนะคะ ข้อนี้อย่าลืมเป็นอันขาดค่ะ แล้วก็หัวข้อถัดไปนะคะ คุณจะต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับกฎของประเทศ UAE แล้วก็กฎของ GCAA นะคะ ในเรื่องการตรวจสุขภาพร่างกาย แล้วก็เรื่องการทำวีซ่า แล้วก็เรื่องต่างๆนะคะ ไอ้ตรงส่วนนี้เราจะต้องทำด้วยค่ะ ส่วนเรื่องสายตานะคะ เขา อนุญาตให้ทุกคนเนี่ยใส่แว่นสายตาได้ เกิดถ้าคุณมีปัญหาเรื่องสายตาแล้วก็ใส่คอนแทคเลนส์ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งค่ะเรื่องการสูบบุหรี่ การสูบบุหรี่ก็สูบได้นะคะ แต่ว่าจะต้องสูบในพื้นที่ที่เขากำหนดให้สูบนะคะ ส่วนหัวข้อถัดไปเรื่องการดัดฟันแล้วก็เรื่องแผลบนใบหน้า การดัดฟันสามารถดัดได้ค่ะ ถ้าเป็นฟันใสนะคะ แล้วก็อีกอย่างก็คือเรื่องรอยแผลเป็นบนหน้า รอยแผลเป็นบนหน้าเนี่ยสมมติถ้ามันไม่ได้ใหญ่เกินไป หรือก็เครื่องสำอางเนี่ยสามารถปกปิดได้ก็ไม่มีปัญหาค่ะ คือเราก็สามารถมีแผลเป็นหรือว่าเขาเรียกว่ารอยสิวนะ คือพวกสิวอะไรแบบนี้ถ้าเป็นรอยแผลเป็นจากสิว แล้วก็เราสามารถใช้เครื่องสำอางเนี่ยตกแต่งปกปิดได้ก็ไม่มีปัญหาค่ะ เรื่องสุดท้ายก็เป็นเรื่องน้ำหนักนะคะ คือสายการบินเนี่ยเขาจะมีกฎกติกาในการที่จะกำหนดเองนะคะ ว่าน้ำหนักเนี่ยมันประมาณเท่าไหร่ เพราะว่าเกิดถ้า ร่างกายเราอ้วนเกินไปแบบนี้คือสายการบินเขาก็ไม่รับนะคะ เขาก็ต้องดูนะคะว่าน้ำหนักกับส่วนสูงเนี่ยได้มาตรฐานหรือเปล่าค่ะ ทุกคนเป็นไงบ้างคะสำหรับคุณสมบัติของอาชีพแอร์โฮสเตส อันนี้นะคะก็เป็นคุณสมบัติคร่าวๆนะคะของอาชีพนี้ ซึ่งเกิดถ้าทุกคนคิดว่าตัวเอง เหมาะกับอาชีพนี้ก็สามารถลุยได้เลยนะคะ เกิดถ้าตัวเองไม่เหมาะกับอาชีพนี้ พี่ปายคิดว่าเราก็ต้องหาอาชีพอื่นเป็นอาชีพสำรองนะคะ จริงแล้วนะคะพี่ปายคิดว่าอาชีพนี้จริงๆทุกคนก็ทำได้นะคะ แต่สมมติถ้าทุกคน มีคุณสมบัติตามหัวข้อที่พี่ปายเกริ่นมานะคะ พี่ปายคิดว่าทุกคนก็สามารถทำได้ค่ะ แต่จริงๆแล้วนะคะ อาชีพลูกเรือเนี่ยต้องเป็นอาชีพที่อดทนจริงๆค่ะ เพราะว่ามันเจอแรงกดดันจากหลายที่หลายด้านหลายสภาพแวดล้อมมากเลยค่ะ บางทีได้เพื่อนร่วมงานที่ดีก็ทำให้ชีวิตเราดีเกิดถ้าเพื่อนร่วมงานไม่ดีผู้โดยสารไม่ดีเนี่ยมันก็ทำให้เราเครียดขึ้นมาได้นะคะ นี่ก็จะเป็นคุณสมบัติย่อๆของ ผู้ที่สนใจอาชีพสายการบินแอร์โฮสเตสนะคะ เกิดถ้าพี่ปายพูดและผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วมันรายละเอียดมันเยอะมาก แต่นี่คือเราก็เอารายละเอียดแบบที่สำคัญมาให้ทุกคนได้รับฟังรับชมนะคะ ยังไงก็ตามแต่นะคะพี่ปายต้องขอขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เป็นกำลังใจพี่ปายนะคะ เกิดถ้าคนไหนยังไม่กดติดตามพี่ปายนะพี่ปายก็ขอคนละ1ไลค์1ติดตามนะคะถ้าไงนะคะ วันนี้พี่ปายก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนอยู่บ้านนะคะเดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะพี่ปายก็จะพูดเรื่องเกี่ยวกับรอยสักเรื่องอายุเรื่องการเอื้อมแตะนะคะ ว่าเขามี procedure ยังไงบ้าง เดี๋ยววันนี้พี่ปายไปก่อนนะคะบ๊ายบายขอบคุณมากค่ะบาย ได้ค่ะ